สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เด็กมพนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกใช้ iOS ขอโทษนะคะ ได้ใช้ iOS ไหมคะ
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรบ้างคะเกี่ยวกับระบบของ iOS
ใช้ iPad กับโทรศัพท์ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ iOS คะ
เพราะว่าชอบระบบการทำงาน แล้วก็ชอบกล้องค่ะ ทำงาน ระบบการทำงานก็ทำงานลื่น พกพาง่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ได้ใช้ iOS ไหมคะ
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรในระบบของ iOS บ้างคะ
ก็ใช้ iPad ค่ะ แล้วก็ใช้ iPhone ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ iOS คะ
เพราะว่าสามารถทำงานเอกสารได้สะดวกค่ะ แล้วก็สามารถพกพาไปทำที่ไหนก็ได้ค่ะ สามารถสแกนไฟล์ได้ AirDrop เอกสารให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ได้ใช้ iOS ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรบ้างคะเกี่ยวกับระบบของ iOS
เอ่อมี AirPods iPhone แล้วก็ iPad ครับ
AirPods iPhone แล้วก็ iPad เหมือนกันค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ iOS คะ
เอ่อเพราะมันไหลลื่นแล้วอัปเดต iOS ได้ตลอดหลายปีใช้ได้นานครับ
เพราะระบบป้องกันมันดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ